สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขอเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยครับ ปี 2566 รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ ที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้นะครับผมก็มาดูกันเลยว่ามีวัตถุมงคลรุ่นใดบ้างนะครับ ก็เหรียญแรกเลยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย หลังหนุมานนะครับ เหรียญยอดฮิตข้างหลังเป็นหนุมานนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลังยันไตรสรณคมครับ มีแบ่งปันพอสมควรจำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากว่าจะได้มาก็ลำบากมาก ต้องทนตากแดดบางองค์ก็ไปบวกเข้ามาอีกทีหนึ่งครับหลังยันสายฝน <coughs> แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชุดยอดนิยมนะครับ ผมก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง วิงวิงเลยครับ ข้างหลังเป็นนี้หลังยัน ยันก็เป็นยิงทราย ยิงทรายในตัวยัน แล้วก็ข้างหน้าหลวงพ่อก็จะยิงทราย ส่วนพื้นจะเป็นผิวกระจกครับกระไหลทองผิวกระจก ครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญหน้าโล่นะครับกระไหลทอง หลังหนุมานพื้นผิวก็จะยิงทรายครับ ส่วนองค์หลวงพ่อก็จะยิงทรายเหมือนกันนะครับ พื้นผิวเป็นผิวกระจกนี่ซีลเดิมนะครับ จากวัด มีแบ่งปันประมาณไม่เยอะนะครับ พอสมควรครับ และต่อมาก็จะเป็นรูปถ่าย รูปถ่ายที่นี้มีทั้งหมด7ฉากหรือว่า7 act ก็จะมาดู act แรกกันเลย act แรกนี่ act นี้นะครับเป็นรูปหลวงพ่อนั่งทำน้ำมนต์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหลังแผ่นยันปั๊มหนุมานนะครับ เขียนวัดโฆสิตาราม 2566 นะครับ act นี้ และต่อไปเป็น act เสกน่าจะเป็นเสกแหวนนะครับแหวนแขน ข้างหลังก็จะเป็นรูปปั๊มหนุมานเหมือนกัน ข้างหลังจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฉากต่อไปก็จะเป็นฉากรูปถ่ายยันคู่ที่โด่งดังในอดีตนะครับ ย้อนยุคปี 21 ครับผม ส่วนด้านหลัง แบบนี้เลย และต่อไป ฉากนี้เรียกว่าฉากหลังข้างฝานะครับ ข้างฝา มีแบ่งปันพอสมควร แล้วก็ฉากนี้จะเป็นฉากนั่งกระดาน3แผ่นนะครับผม แล้วก็ ฉากนี้ครับครึ่งองค์ฉากนี้ร้อนแรงมาก ราคาก็แต่ละฉากก็จะไม่เท่ากันนะครับ ฉากนี้ฉากครึ่งองค์แล้วก็ลืมบอกปั๊มตัวภาษาขอมตัวโมนะครับปีนี้จะเป็นตัวโมครับปีที่แล้วเหรียญจะปั๊มเป็นตัวพุทธแต่ปีนี้เหรียญทั้งเหรียญทั้งรูปจะปั๊มยัน ตัว ภาษาขอมตัวโมนะครับ แล้วก็เหลืออีกฉากหนึ่ง จะเป็นฉาก หลังตะวัน ครับ ทำทั้งหมด7ฉาก ใครสนใจ วัตถุมงคลรุ่นใดก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น มีดหมอ ครับมีดปากกา ก็เป็นยัน หลวงพ่อกวยนะครับ น่าจะเป็นยันที่ อยู่ในแหวนยันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไม่แน่ใจ เรื่องยันเท่าไหร่ ดำนี่ทำมาจาก น่าจะเป็นกระดูกนกกระจอกเทศ นะครับส่วนใหญ่จะทำจากกระดูก <coughs> แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นองค์นี้ครับ พระศิวลี มวลสารเก่า ของหลวงพ่อกวยนะครับ ใครที่ชอบโชคลาภก็แนะนำพระศิวลีได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งแนะนำก็จะเป็น แหวน อันนี้เป็นแหวนเงินนะครับ แหวนเงินมี2ไซส์มีไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ตอกอิติ66ก็ ไซส์เล็ก แล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่งคือเนื้ออันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับราคาจะย่อมเยาวกว่าเนื้อเงิน ครับ ก็สวยๆเลยครับ ทองเหลืองเงาวิ่งเลย ยันเหมือนกัน ครับผม และต่อไปจะเป็นรูปหล่อ ตั้งหน้ารถอันนี้ประมาณกี่นิ้วผมไม่แน่ใจว่า2 นิ้วกว่า ครับสำหรับตั้งหน้ารถท่านใดยังไม่มีก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ก็จะมีรูปหล่อ บูชานะครับด้านนี้ รูปหล่อบูชา ครับ เป็นรูปหล่อยืนรดน้ำมนต์ครับ จะเป็นยืนบางคนได้ไปแล้วก็ไปทำ ฝาครอบนะครับรูปหล่อบูชา ครับสวยๆเลยราคาก็ตอนนี้ร้อนแรงมากที่วัดหมดแล้วรุ่นนี้รูปหล่อบูชารุ่นนี้ที่วัดหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้วัตถุมงคลของเรา ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะครับราคาไม่แรงมากนะครับ ตามกระแสของหลวงพ่อกวยตอนนี้ราคาก็ตามกระแสเลยครับขึ้นลงตามกระแสนะครับ ผมก็ได้ราคานี้มาบวกมาอีกทีหนึ่งไม่ได้เช่ามาค่าทุกบาทนะครับ อาศัยไปบวกเขาเพราะว่าคนเยอะมาก ก็ฝากช่องแมนโก้ไว้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อกวย มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่ารุ่น66หรือว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาสอบถามได้นะครับผม นะครับฝากเลยครับช่องแมนโก้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ